สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสำหรับผู้ที่สนใจศึกษากรณีกรณีศึกษาต่างๆที่เกี่ยวกับข้อหารือภาษีอากรครับ สำหรับคลิปนี้จะศึกษาข้อหารือภาษีอากรในเรื่อง ภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายและภาษีมูลค่าเพิ่ม กรณีผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ให้ส่วนลดจากการขายรถยนต์แก่ลูกค้ารายละเอียดข้อหารือมีดังนี้ครับ สมาคมหารือภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายและภาษีมูลค่าเพิ่ม กรณีผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ให้ส่วนลดจากการขายรถยนต์แก่ลูกค้า สรุปความได้ว่าบริษัทผู้ประกอบการให้เช่ารถยนต์ บริษัท เป็นผู้ให้สินเชื่อแก่ลูกค้าที่ต้องการซื้อรถยนต์เพื่อการอุปโภคและบริโภค ลูกค้าจะสั่งซื้อรถยนต์จากผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ราคาหนึ่งล้านบาท ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์จะให้ส่วนลดลูกค้าเป็นสองกรณีดังนี้ กรณีที่หนึ่ง ให้ส่วนลดการค้าจำนวน ห้าหมื่น บาท เงินดาวจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ลูกค้าชำระเงินดาวจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ยอดขอสินเชื่อกับบริษัทจำนวน แปดแสน บาท บริษัทจะชำระเงินให้แก่ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์จำนวน แปดแสน บาท บริษัทจะออกใบเสร็จรับเงิน และใบกำกับภาษีเงินดาวให้แก่ลูกค้าจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท กรณีที่สอง ให้ส่วนลดเพื่อส่งเสริมการขาย จำนวน ห้าหมื่น บาท เงินดาวจำนวน สองแสน บาท ลูกค้าชำระเงินดาวจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ยอดขอสินเชื่อกับบริษัทจำนวน แปดแสน บาท บริษัทจะชำระเงินให้แก่ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์จำนวน แปดแสน บาท คือราคารถยนต์หักเงินดาวเต็มจำนวนไม่หักส่วนลดจากการส่งเสริมการขาย บริษัทออกใบเสร็จรับเงินและใบกำกับภาษีเงินดาวให้แก่ลูกค้าจำนวน สองแสน บาท สมสมาคมขอทราบว่า หนึ่ง ส่วนลดการส่วนลดกรณีที่หนึ่งถือเป็นส่วนลดการค้าจากการขายสินค้าให้แก่ลูกค้าที่ต้องการซื้อรถยนต์ ผู้แทนจำหน่ายจะออกใบเสร็จรับเงินและใบกำกับภาษีให้แก่บริษัทจำนวน เก้าแสนห้าหมื่น บาท ตามมาตรา เจ็ดสิบเก้าทับหนึ่ง แห่งประมวลรัษฎากร ประกอบกับข้อ สิบสี่ วงเล็บหนึ่ง ของของคำสั่งกรมสรรพากรที่ป แปดสิบหกทับสองห้าสี่สอง เรื่องหลักเกณฑ์การจัดทำใบกำกับภาษีตามมาตรา แปดสิบหกทับสี่ และมาตรา แปดสิบหกทับห้า แห่งประมวลรัษฎากร เฉพาะที่มีลักษณะเป็นแบบเต็มรูปลงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถูกต้องหรือไม่ สอง ส่วนลดกรณีที่สอง ถือเป็นค่าส่งเสริมการขายที่ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ ที่ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ให้แก่ลูกค้าที่ต้องการซื้อรถยนต์ ผู้แทนจำหน่ายจะออกใบเสร็จรับเงินและใบกำกับภาษีให้แก่บริษัทจำนวนหนึ่งล้านบาทตามข้อ สิบสี่ วงเล็บสอง ของคำสั่งกรมสรรพากรที่ป แปดสิบหกทับสองห้าสี่สอง ลงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถูกต้องหรือไม่ สาม ส่วนลดจำนวน ห้าหมื่น บาททั้งสองกรณี ถือเป็นส่วนลดที่ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ให้แก่ลูกค้าที่ต้องการซื้อรถยนต์ซึ่งเป็นผู้บริโภคคนสุดท้ายโดยตรง จึงไม่อยู่ในบังคับต้องหักภาษีณที่จ่ายตามคำสั่งกรมสรรพากรที่ทปสี่ทับสองห้าสองแปดเรื่องสั่งให้ผู้จ่ายเงิน สั่งให้ผู้จ่ายเงินได้พึงประเมินตามมาตรา สี่สิบ แห่งประมวลรัษฎากร มีหน้าที่หักภาษีเงินได้ณที่จ่ายลงวันที่ ยี่สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถูกต้องหรือไม่ แนวแนววินิจฉัยจากกรมสรรพากรมีดังนี้ กรณีที่ลูกค้าต้องการซื้อรถยนต์ราคา หนึ่งล้านบาท และผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ได้ให้ส่วนลดจำนวน ห้าหมื่น บาท โดยลูกค้าจะเป็นผู้ชำระเงินดาวน์จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ให้แก่ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ และลูกค้าก็จะให้บริษัทเป็นผู้ชำระราคารถยนต์ส่วนที่เหลือหลังจากหักส่วนลดและเงินดาวน์จำนวน แปดแสน บาท และรับโอนกรรมสิทธิ์ในรถยนต์เป็นของบริษัท ต่อมาบริษัทจึงได้นำรถยนต์มาขายต่อให้แก่ลูกค้า โดยมีการทำสัญญาเช่าซื้อระหว่างบริษัทกับลูกค้า และหากลูกค้าผิดนัดไม่ชำระราคาเป็นจำนวนคราวที่กำหนดไว้ในสัญญาเช่าซื้อ บริษัทมีสิทธิ์ที่จะทำการยึดรถยนต์คืนจากลูกค้า พร้อมกับริบเงินค่ารถยนต์ที่ลูกค้าได้ชำระมาก่อนแล้ว จึงเห็นได้ว่าสัญญาระหว่างบริษัทกับลูกค้า เป็นสัญญาซื้อขายที่มีเงื่อนไขที่กรรมสิทธิ์ในรถยนต์ยังไม่ได้โอนไปเป็นของลูกค้าโดยเด็ดขาด จนกว่าลูกค้าจะชำระราคาครบถ้วน กรณีถือได้ว่าผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ได้ขายได้ขายรถยนต์ให้แก่บริษัท พร้อมกับรับชำระราคามาก่อน ต่อมาบริษัทจะได้นำไปขายพร้อมกับรับชำระราคาจากลูกค้าเป็นงวดๆตามเงื่อนไขที่ตกลงกัน ดังนั้นการให้ส่วนลดทั้งสองกรณีดังกล่าว เข้าลักษณะเป็นรางวัลส่วนลดหรือประโยชน์ใดๆ เนื่องจากการส่งเสริมการขาย ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์จึงต้องออกใบกำกับภาษี โดยคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มจากมูลค่าสินค้าทั้งหมด โดยไม่หักส่วนลดตามมาตรา แปดสิบหกทับสี่ แห่งประมวลรัษฎากร และเป็นกรณีที่ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ได้ให้ส่วนลดแก่บริษัทผู้ซื้อสินค้า ซึ่งมีวัตถุประสงค์ที่จะนำรถยนต์ไปขายต่อ ไม่ใช่เป็นการให้ส่วนลดแก่ลูกค้าผู้ซื้อรถยนต์ที่เป็นผู้บริโภคแต่อย่างใด ส่วนลดที่ให้จึงอยู่ในบังคับต้องหักภาษีเงินได้ณที่จ่ายตามข้อ สิบสองทับสอง ของคำสั่งกรมสรรพากรที่ทปสี่ทับสองห้าสองแปด ลงวันที่ ยี่สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด